ทุกคนตอนนี้วุ่นวายกันใหญ่เนาะสบายจีเนาะทุกคนสบายจีกันตอนแรงๆเนาะ คือตอนนี้พ่อฮันเอากระจรมาเนาะเพิ่นเอากระจรให้พ่อเลี้ยงเนาะเอากระจรให้พ่อมาเลี้ยง แล้วก็ใส่ตุ้มแล้วเนาะใส่ตุ้มเป็นที่เรียบร้อยละ
ทิมละลา
<laughs> ในตอนนี้คือ เอาได้อยู่ว่ะเบิ้งเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ้งเนาะว่าสิเห็นมันบ่ ยี่สิเด้อ ยี่สิเด้อมันบ่ เห็นบ่
แก้นตามันแหนมเบิ่งอยู่
ยี่สิ
เด้เด้ เด้เด้มึงเห็นบ่เด้เด้เด้อยู่บนนี้นะนี่เห็นบ่แก้นตามันแหนมเบิ่งนี่นะ
บนเด้อบ่
เฮ้ยมามาสิแหนมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ยี่สิว่ะ นี่บ่เห็นนะ
แม่เดินแล้วบ่
ยี่สิว่ะ
เด้เด้เด้อยู่แถวนี้นะมันอยู่แถวนี้นะ มันอยู่แถวนี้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 
เดี๋ยวอยู่
ดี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 
เห็นแล้ว มันจ้องเบิ่งเฮา
มันเห็นบ่ มันจ้องเบิ่งเฮาหะนะ
เบิ่ง
ละสิเด้อละกล้องบ่จับมันเนาะ
นี่เนาะทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวน้องอยู่ให้ทุกคนได้เบิ่งเอาน้องบอบเอ็ดอันเดออันนี้ มันอยู่สิเด้อแล้วบัดนี้
เด้เด้มันอยู่กล้องเห็นบ่เห็นแต่ว่ามันอยู่นี่นี่เห็น
เด้ เขาบ่ฮู้ว่ากล้องนี้สิขยายไปอยู่บนเด้อ
ตามันแหนมเบิ่งเฮาอยู่เนาะ
ต้นไม้ นี่ทุกคน
เอ็ดอ้างเข้า
โอ้ยตาย
อ้างไปอ้างมา
คือตอนนี้เฮ
เฮาข้างมันไว้แล้วเนาะ
าข้างมันไว้แล้วเฮาจะเอาขึ้นไปต้นไม้แล้วเนาะทุกคนเฮาจะเอาขึ้นไปต้นไม้แล้วว่ากำลังสิได้แล้วเนาะอีกจักน้อยนี่พอดีเพิ่นขึ้นไปสิไปเกาะแล้วเนาะ
ลงมาแม่
ขึ้นไปสิไปเกาะแล้วอีกน้อ
เบื่อเด้อ
ยเดียวนึง
เว้าน้ำมันได้เซย
เกาะแล้วก็สิโซเขาเจ้าอยู่ต้นไม้เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเพิ่นสิเกาะอยู่วันใดนี่เนาะอยู่บนนี้เนาะทุกคนนี่บอนเพิ่นอันเอ็ดตุ้มเสร็จเรียบร้อยละตอนนี้เพิ่นก็สิเอาแล้วเนาะทุกคน
ลงมาแม่
เดี๋ยวเพิ่นสิเอา ให้เพิ่นเอาก่อนเนาะเพิ่นสิเอามันละว่ะ บ่ถึก
มันต้องดึกละ
ในที่สุดก็บ่ได้ ในที่สุดก็บ่ได้อีก
แล้วมันไปทางเดินแล้วบัดนี้
เพิ่นสิไปยักอีก
อยู่ป่ายคุณพอดี
นี่ดิ อยู่บนเด้อทุกคน เฮานี่บ่จังห้องจักหน่อยนะเฮานี่ก็ได้
บ่เห็น
นี่ขึ้นไปง่าไป งอยอยู่ง่า ลีอยู่เอา ทางใกล้คือง่า
อยู่บนเด้อ วุ่นวายกันใหญ่เนาะในตัวกระลอก นี่ว่ะ
กระลอกมันละ
ไปละตัว
กระจอนแต่ว่า
กระจรตัวเดียวเนาะวุ่นวายกันใหญ่เลย
สิเลี้ยงดีๆมันผัดบุมัก
มัน
เขาเอาข้างไงแล้วมันไงขึ้นเองแล้วมันออกเองเขาข้างไว้นำตุ้มนกตุ้มนก
ตอนนี้เพิ่นต้องการเซาะไม้อีกเนาะนี่เฮามาเบิ่งกันบัดนี้สิได้บ่ น้องว่าไปเอ็ดเตอร์นั่น เห็นอยู่ว่ะหาแล้วบ่เห็นซ้ำ เดี๋ยวเราจะมาปึ้งกันว่าแม่นโตอย่างอีหยังแท้ทุกคนอาสิว่าเด้อเนาะ ตอนนี้เพิ่นขึ้นไปเรียบร้อยขึ้นไปแล้ว ในที่สุดก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ก็ต้องด้วยขึ้นด้วยเทคนิคการขึ้นต้นไม้ <laughs> เพิ่นขึ้นไป จนได้ขึ้นเอานะ
อีพอจนว่าจะไปล้างอันนั้นย้อน
โอ้ย เจ้ากูก็ล้างรถแล้วล่ะกูบ่อยากได้ กระจอนี่นะ
เห็นมันอยู่ว่ะ ทึกอยู่ว่ะ
นี่
ซอกมันบ่เห็นอ่ะ
นี่ส่งไปไอ้ฟ้าไปไอ้
ว้ายตกแล้ว นี่ ในที่สุดก็ได้แล้ว เออ มึงดูมึงดูมึงดู อยู่ซื่อแล้วบ่ว้ายว้ายเหยียบ จะบ่เห็นความมันตัวใหญ่ขนาดเบิ่งแม ในที่สุดก็ได้มาแล้วเนาะเฮาตามหาตัวนี้แหละตัวเดียวเลยทุกคนเอ้ยเบิ่งแม ทึกอีหยัง จับ
บอกว่าอยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อบ่อยู่
ไงออก
<laughs> ในสุดท้าย
เดี๋ยวออกมาเบิ่งอันบ่อนอีพ่อเฮ็ดเนาะอีพ่อจะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนี่เห็นบ่งามๆเบิ่งอันนั้นก็
ไป
นี่ทุกคน
มัดเสมอมันบ่ได้คายออก
อีบอนนี้ นี่เนาะผมเขาก็จะยุ่งจะหยองหมดกำลังว่าซีวีผมเอ่ยเพิ่นกำลังว่าซีวีผมทุกคนเถอะว่าน้องกิวบ่วีผมมันจะเช้าแล้ววีผมเนาะมันยุ่งกำลังว่าซีวีผมแล้วเพิ่นแขกขึ้นว้าว
มันก็ตลกได้ดีเนาะมันก็เนาะ
เคยได้เคยได้มันออก เบิ่งนี่นะ
<laughs> นี่คือวิธีเพิ่นทักเนาะ
อันนี้เพิ่นก็เอาอันนี้ให้มันกินแต่มันบ่กินเนาะ
ทักบักดีๆ
อ้อยมันจบเจือ
เพิ่นมาเอ็ดเธอมันบักอยู่ดีๆแล้วนะเนี่ย
ผักบักงามๆ
อันนี้ก็ทักละ เจอมันเอามือจี้กันสิแหละบุญออกมันออกได้จังเด้อเนาะหูน้อยหนึ่ง
สีหน้านี่
ฮะ
แป๊บสีหน้าน่ะสีหน้า
สิเด้อสิหน้าเถอะ
เนี่ยแล้วก็เปียขึ้นถึงพลด แป๊บแล้วก็เปียขึ้นแปบเลยนะ
โอ้เท่ เหล็กมากนะ
นี่มันปีนขึ้นนี่ไปทุกคนปีนนี่ขึ้นไปขึ้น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 ไป
นี่ มันปีนขึ้นอันนี้ไป
ไปโดด
มันปีนขึ้นอันนี้ไป
กระจกแล้วใส่ลูกโดด
คนอันนี้นะคนกำลังสิปีนบ่แม่นมาบ่แม่นกระจรละ
ลูกแล้วนะ
เอาตายตาย
ปีนล่าไปเป็นนะเรา
โอ้ยเอาไป
เอาลงซะเนาะ
เอาไป
เอาลงซะเนาะ
เอานะใส่แล้วผสมแล้วใส่เลยโอ้ยโอ้ยคุณจะสิได้จอนเลยเนาะ
อะไรเนี่ย
เอ๊ะจังเดือดสีใดมัน
เอ็ดดีเทเอ็ดดีมาเลย
บอกเอ๊ะจังเดือดสีใดมัน
เนี่ยจะเอาลงมาอย่างเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไปเมียนถึงเหือพวกก็จะรัก
เฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวสมบรรท้ายเราไม่ได้สมมาเดือดซ้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้ามเลยเนาะ
เฮ็ดข้าวสมมาจับมาโลดได้เป็นโตเป็นปนเป็น
เกาะเมียนแล้วก็
ดังติโต
นี่
เหลือแต่โต
มาน้องอยู่มารับเร็ว
นะ ตุ้มนกก็อันนี้นะ
รับ เร็ว
นะ อันนี้คือตุ้มนก เนาะ อันนี้คือตุ้มนก ปีนขึ้นไปเถิงเนี่ยโดดขึ้นต้นไม้แห่งพูนบัดสุดท้ายแล้วก็บ่เรื่อง
บ่มันโดดอันนี้ก่อนดิมันข้ามอยู่บอนนี้ก่อน
เออนะเออเห็นอยู่ตอนมันโดดฮะ
ตายอันนี้โดดจุดไปพุ่นเลย
เออเออ เออตอนมาเห็นมันเล่นน้ำต้นอันนี้เนี่ยโดดจุดเข้าไปต้นอันนั้นแล้วก็เล่นต่อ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 กันไปคือดังที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้เลยเนาะ
บ่ที่แรกขนาดมันแล่นอ้อมต้นอันนี้เลย มันแล่นไปปลายปลายปลายนี่มันสิรถไปกันห่างอีพอเราแล่นไปแล้วมันละแข้งกลับคืนมานี่มันโดดมาต้นไม้นี้
เนาะ นี่เนาะไอ้อึมเพิ่นจะเอาไปปีง
เอามันมา ประหารแท้
ตัว ใหญ่ขนาดเพิ่นซื้อด่างอันนี้มาแล้วนะมาเฮอจบดีละ บ่ยอมบ่ยอมเฮอเลี้ยงอีกนะ
ได้เรามาเพราะอีกนะ
เออ
ตัวกูเชื่อว่ามันเต้นดองดองดอง
เป้งเป้งคักๆแม่เอาไปห้าง
คักได้เลย
ห้างได้เลย
ได้ในที่สุด
ตัวนี้บุยูตัวนี้
นั่งลิ้นอยู่ครับกินกาแฟแล้วบึ้ง
นั่งกินกาแฟส้มเพิ่นว่า <laughs> ได้ส้มใหญ่
จิบกาแฟเย็นๆ
จิบจิบ
สมเบิ่งกระจร
จิบกาแฟร้อนๆกาแฟเย็นๆ
จิบกาแฟร้อนๆเยี่ยมนั่งกินอะไรกันเยี่ยมเบิ่งตัวกระจรโดดไปโดดมาทายมันโดดไปต้นไม้อื่นครับ เพิ่นเอาจังเลย
โอเคเนาะ บ่ฮู้ดิ เดี๋ยวไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเอาจังเดือเอาตัวเป็นๆเนาะทุกคน ไอ้อึมจะเอาจังเดือเอาตัวเป็นๆ
เอานี่แน่ใส่เอา
เอาอันนี้ใส่เอา
เออ
ห้าจะทึกดีวะ
ทึกเมื่อวานนี่ เอามาค้างไว้เฮือนนั่น
โอ้กับพิเศษได้นี่ทุกคนเลย อ่ะแล้วมันเข้าไปจังเดือแล้วมันจึงสิตับเข้า
นี่ไอ้ล็อกมันที่อยู่นี่ เอามากล้วยสุบสิลุ่มนี่ ตัวลุ่มนี่
เออมันดึงอ่ะมากล้วยให้แล้วมันสิอัน
มามันกินนี่แล้วก็ตัวนี้ก็ปลด มาพี่
ตับลงเออ โอ้วิธีใหม่ ไอเราก็ไม่รู้ไง
ตายครับ
<laughs> ตายซ้ำ
ปานว่าเอามันมายิงเป้า
<laughs> เอามันมายิงลิ้น
บาทที่หนึ่งบ่ได้
<laughs> ให้ผมอันผมเราเสียมากเลยทุกคนช่วงนี้ผมเสียแล้วก็บ่อยากปล่อยนะเพราะว่าคือสิงโตหลายโพน
โอเค ขนาดว่าอยากปล่อยนะฮะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดเลยนะคะทุกคน
เบิ่งผมน้อยๆมันบัดปล่อยมาหาคนสิงโต
คลิปที่ไร้สาระที่สุดเลยโอเคกระจรที่เพื่อนเอามาให้เลี้ยงเนาะยากคือมันงามๆในหูในตาเท่าไอ
เศร้าไอ
ในที่สุดมันก็ไม่งามค่ะเกือบ
มันก็มันบ่อยากอยู่น้ำเฮา
ไม่เห็นมันไม่อยากอยู่น้ำเฮา
เฮาอยากเลี้ยงมันแต่มันบ่อยากอยู่น้ำเฮาแบบนี้นะ
เลยมันแลนนี่ออกจากคอกเมื่อกี้นี่ก็ได้
ข้างมันดีๆแล้วมันยังพี่อันนั้นออกไปมัน
เนี่ย
ไปอยู่
โอเคเนาะคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนฝากคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเอคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้เป็นคลิปที่ไร้สาระ
ไปเลย
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย